จากรถเพิ่นบ่ดีเด้อรู้สึกว่าโอ้ รู้สึกว่ามีปัญหาก็เลยสิซอยเพิ่นลากลงไป สิซอยเพิ่นลากลงไปพ่อบ้านเฮ็ดหยัง
ลากรถตัว
ลากรถว่าซั่นลากรถ ลากรถเด้อ รถเพิ่นนี่ รถเพิ่นมีปัญหา ลากรถลากรถ ลากรถลากรถ
ก็
นี่ รถประจา รถประจา เป็นหยังอันนี้เฮ้ย รถแล้วเป็นหยัง ยืนรถเพิ่นเป็นหยัง ฮะ
น้ำเครื่องมันแห้ง
น้ำน้ำมันเครื่องแห้ง
ครับน้ำมันเครื่องแห้ง
น้ำมันเครื่องแห้ง
ครับ
อ๋อน้ำมันเครื่องแห้งซอยเพิ่นลากลงไปข้างล่างเด้อจ้ะเด้อ อย่างอื่นบ่รู้จัก <laughs> ถ่ายยายถ่ายได้อยู่ได้เนาะ <laughs> ก็ต้องถามเพิ่นตัวบ้าเอ้ย ซอยเพิ่นลากลงไปข้างล่าง เออเราตัวน้อยกว่าเจ้าเด้อเฮ้ยเราส่องได้ <laughs> ป้าจ๋า ตัวน้อยไง เอาเน้นๆได้มันสิคือของ ของตาน่ะ
ใส่น้ำ
เดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาดเดี๋ยว ซอยเพิ่นลากลงไป
ไอ้หัวน่ะรีบอนเชื่อมด้วย
อันนี้ถือว่าซอยกันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ถือว่าซอยกันซอยกันป้าจ๋าก็กำลังสิกลับ โอ้ โคตรโพ
เดี๋ยวปักมาใหญ่ง่าย
อืม ให้มันแน่นๆเด้อ
อ๋อครับ
สิสิไปใส่เจ้านี่
เอาไปฝากคุณท้อง
ไปบางบัวทองครับมองพักญี่ปุ่น
โอ้ โอ้ โอ้บักไก่อยู่เด้อเนาะ
ต้องเลิกงาน
อ้อบักไก่เด้อนี่
ต่อไปหน่อยก็ได้แต่ว่าเรา แค่นั้นก็พอแล้ว
บ่
ครับ
อ๋อ
มีคนมาอันนี้ลูกพี่เป็นไทยคนขับหกล้อมาลากอยู่
อ๋อพอดีสิมีคนมาซอยเพิ่นอยู่ไอ้อันพาเพิ่นลงไปแค่ใกล้ๆอ๋อ
บริษัทน่ะ
ตอนแรกว่าเพิ่นอยู่แถวบางบัวทองไปไซน้อยก็ได้แต่เพิ่นว่าลงอยู่แถวนี้ก็ได้หั่นนะก็จะพ่อบ้านสิลากลง ลากลงใกล้ๆ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นสิ มีคนมาซอยอยู่หั่นนะ มีคนมาซอยอยู่ เออ เพิ่นมาจะเฮ็ดงานคือกัน พัดพัดไว้ เพิ่นมาจะเฮ็ดงานจ้ะ เพิ่นพักอยู่แถวไซน้อยโอ้ยเย็นแท้ๆเนาะ โซโกง นี่ เออ <laughs> แล้วถ่ายในเสื้อเจ้า โซโกง ป้าจ๋าก็มาจะส่งของคือกัน ซอยกันซอยกัน บ่แม่นว่าป้าจ๋าอยากได้คลิปเด้อ เออโอ้ได้ ถ้ามันเกาะได้ได้เดี๋ยวมันสิคือตาคนนั้นน่ะ เพราะว่ามันน้อยมันคาดน้อยคาดนะ เคยไปซอยตาแถวซอยใดบุ บ้านนี้ใส่ไม้แขวนผ้านะป้าจ๋าก็มีแต่เสื้ออันนี้ มีแต่สายสเตย์เนาะมีแต่สายสเตย์ มีแต่สายสเตย์ พุ่น วุ่นวุ่น อยู่ทางด่วน ป้าจ๋ามาจากชลบุรีโอ้ยลมพัดป้าจ๋าก็ฮอดสิปิวพุ่น พอ ให้เบิ่ง ค่ำคืน อ่าโอ้ยหาแนวอันน่ะดีๆ ว่า อยากซอยเพิ่นอันน่ะอยู่แต่ว่า เพิ่นบ่ได้ให้อันนั้น เดี๋ยวนะ เพิ่นให้ไปแค่อันนี้หะนะ เดี๋ยวเพิ่นโทรบอกเขาแก่แล้ว เกี่ยวกับอันอีหยังน้ำมันเครื่องแห้งบ่หรืออิหยัง เฮ้ย หนาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อหนาวคัก ไปอยู่ทางหนาวแต่แท้ อีหยังก็หา ประมาณหา
หน้านี่
เออเฮ้ยนี่
หน้า
เยอะฮะ เยอะเราได้อันนี้แล้วนี่
หน้า
อ๋อครับครับ
เออ นั่นเราได้ เพราะว่าเคยไปซอยโอ้โอ้ ไปซอยตานะเราใส่ไม้แขวนผ้าอู้ย มันเราคาด ซอยกันซอยกัน สิได้กลับเมื่อพัก
ต้องออกต้องออก
ภาระไผมันคือกัน ฝากพี่ๆน้องๆนำเด้อจะเดิมว่าจะได้ยินเด้ สายด่วน สายติ๊กโตโกงใจมันรัก
อย่าง
เห็นกะเบิ่งแยงซอยกันได้อจะเด้อ
ลงเกมเก็บ
ซอยเหลือพี่ๆน้องๆนำกันเป็นการซอยเหลือกันจ้ะ มันก็สิดีกว่า เพราะบางเทื่อบางทีมัน ฮะเด้อันนี้เพิ่นก็มาเด้
ไม่พี่จะลากใช่ไหม
ครับ
จะลากให้ใครขับคันนี้มา
อันนี้นี่เออ
นี่ ลากกันเป็นอยู่นะ ถ้าลากกันเป็นก็ไม่มีปัญหาอย่าชนตูดบนทางแล้วกัน
เอ่อ มีคนเขาเจ้า
ค่อยๆไปเอานะ
มาน่ะคือกันจ้ะเพิ่น
แล้วแต่
เพิ่นก็ดูแล
รถมันเป็นไรเนี่ย
น้ำมันเครื่องมันแห้งพี่
เออ
รถมันตัวเองหรือรถบริษัท
รถบริษัทครับ
แล้วบริษัทเขาว่าไง
ก็เขาว่าให้โทรหาเจ้าหน้าที่โทรไปเมื่อกี้
อ่าแล้วแล้วไงต่อ
ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาลากลงไปข้างล่าง
แล้วมีรถมายกไปต่อหรือว่ายังไง
เราจะมีรถมาลากไปต่อครับ
อ่า
อ๋อ อ๋อเพิ่นก็มาดูแลดีอยู่เด้
มีมีมีคนมาลากต่อก็โอเค
เออเพิ่นมาสอบถามดูแลดีอยู่
เดี๋ยวพี่ลากเข้าไปเนาะ โอเคครับค่อยๆไปกัน
เอาลงนะ
อ่า
เปิดเปิดสวิตช์กุญแจด้วยตอนลากอ่ะ
เออเพิ่น เพิ่นก็มาดูแลดีอยู่เด้อ่า เพิ่นก็มาสอบถามดูแลดีอยู่อ่า
อย่าอยู่นะ
มาดูแล ช่วยๆกันไปจ้ะ อืมมันก็สิได้ดีเนาะ
ให้จะขึ้นพี่ก็ได้ให้จะขึ้น โอ้โหเปิดได้เยอะ
อืม
เดินทางเอา
เออเพิ่นก็ดุมาดูแลมาถามว่า เพราะว่าเพิ่นสิมาสอบถามเบิ่งน้ำมันมันอันนั้นนะ
ถ้ากระลากออกด่านนะแนะนำอ่ะ
น้ำมันมัน น้ำมันมัน แห้งบ่หม้อ หม้อเครื่องหม้อเครื่องน้ำมันมันหั่นนะมันแห้งเพิ่นก็มาสอบถามเพราะว่าเพิ่นเขาเขาเจ้าโทรไปแล้วเนาะ เฒ่าแก่ให้โทร ให้ทางหลวงเพิ่นมาเบิ่งอะนะ เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งมันจะ เฮ้ยแปลงเนี่ยเด้อบ่ได้เหี้ยบ่ได้คว่ำบ่แปลงมาหุงมาเฮิงเออ มันก็
ไปเด็กน้อยปิดคนทั้งคน
ไปไปไป มามา เปิดข้างนึงบ่เฮ้ย
เปิดกูไปเลย
ฮะ เปิดคู่ได้บ่โอ๊ยโอ๊ยหน้าค่อย เออ เฮ้อ
บัตรทางด่วน
โอ้บัตรทางด่วนบ่เป็นหยังป้ามีอันนั้นแล้ว
ใจเขาใจหลงเดียว
ป้ามีมป้ามีอันนั้นแล้ว
เขามาใจเลยใจเขาเลยนะ
นี่หยังโอ้บัตรเราโอ้จ่ายสองคันเออ ไปจ้าไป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 เพิ่นก็มาอยู่ด้วยแม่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 มาเบิ่ง เพิ่นก็มาเบิ่งให้อยู่จ้ะดีเด้ <laughs> มาแบบหล่อๆนะ
กินแน่ได้หรอ
<laughs> มา มาแบบหล่อๆให้เด็กน้อยขึ้นทางนี้เออก็ประมาณนี้เออมาแบบหล่อๆเด้ ปกติก็เพิ่นก็มาอยู่จ้ะ เออ นี่ หมู ซอยกันซอยกันแห้งหน้าซิ่วหน้าขวานแบบนี้เนาะแห้งมีโรคมีภัยก็ดูแลกันไปเพิ่นก็อยากกลับคือกันนะนะเดี๋ยวเพิ่นก็ไปต่อพระจาละลงแค่ทางด่วนเด้อจะเด้อไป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 ยาวไปยาวไปค่ะ ส่งแล้วส่งแล้ว จอดแล้วลงมาแล้ว ลงมาจากทางด่วนแล้ว เพิ่นก็จะไปไซน้อยพอละ
เอามา ทางกันหรอก
โอ้ใครอยู่ซ่า
เอาว่าให้เลยขนาดมากพอดีจับมาอยู่ติดตรงนี้นะ
<laughs>
วันนี้ผม
โอ้
บางครั้งบางเล็กของหลา
เออ
ครับ
อันนี้นะใช้หน่อย แต่ถ้าไม่มีรถขึ้นต้องวัดคุณหลาเขาไป
นี่ผมขับอยู่หลักกระดูก
อ๋อเราดู
ครับหลักกระดูก
ครับเด็กไอ้คนที่ลูกค้าเรื่องของไปไหน
ครับ
บางเนี่ยบางคนเขา
ครับ
เอามาดูว่าเอาไปไหนหน่อยนึงไปตัดออกไป
<laughs>
เอ๊ะออกไปไหนอีก
เอาครับแค่ก็
เออบ่ต้องดอก
เอาสาวบาท
เออบ่ต้องดอก <coughs> เออ
เอาสาวบาท
อ้าวครับ
บ่ต้องดอกเออ
ทำไฟบ้านพ่อ
เออ
ไฟบ้านได้เพื่อน
เออ
เศร้าบาทลุงเราว่าเอาเศร้าบาท
โอ้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ บอกว่าบ่เอา
มีแต่พวกหนูตีสิขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ <laughs> อ่ามาเป็นอย่างซ้อยๆกันไปอ่าไปไปขอบคุณค่ะ
บ้านเดียวกัน
อ่าแม่นแม่นซ้อยกันไปซ้อยกันไป
อ่า เรากำลังมาพูด
เออ <laughs> มัน
หนูอยู่ช่องทางด่วนเมื่อกี้หนูตกใจเพิ่นได้ไหน
เออมันสิดึก แม่น
แล้วก็ได้
เออ
จ้า
แล้วบ้านก็บอกถึงไหม
ถามกันว่าเมื่อบ้านอยู่อ่ะซ้อยๆกันไปจ้ะเออแม่นอลีแม่น
ศรีสะเกษ
โอ้
อยู่บอนอยู่อำเภอกันทรลักษ์อยู่ข้างนอก
เออ
ติดเขาพระวิหาร
เนาะ
ไปส่ง
ย่าน
กัน
ย่านยากเนาะ
จ้า
มันมีโรคมีภัยย่านยากบ่ได้เมื่อคือกัน
จ้า
<laughs>
ญาติญาติบ่ได้เมื่ออยู่คันว่าโลกมา
แม่นจ้าแม่นจ้า รอ รอ ไปเมื่อป้าเด้อจ้าเด้อ
จ้า
ปลอดภัยปลอดภัยค่ะ <laughs> ค่ะ